วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี่เลยครับผม Maw sit sit ครับผม Maw sit sit หรือมอซิทซิทแล้วแต่สำเนียงของพม่านะครับผม ก็ วันนี้เราจะมาดูก้อนกันนะครับผมต่อจาก EP ที่แล้วละกัน EP ที่แล้วจะเป็นเรื่องของสร้อยกับ แฟนซีต่างๆนะครับผม แล้วก็อันนี้เราเอามาให้ดูว่าก้อนดิบของมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงทำความรู้จักกันดีกว่า Maw sit sit คืออะไรนะครับผม นี่เอาชิ้นแรกก่อนเลยแล้วกันเอาชิ้นนี้เอาไว้ก่อนนะ ชิ้นแรกครับผมนี่ผมดูหน้าตาแล้วนี่เป็นไงอึ้งไหม ผมชอบมากนะอันนี้เป็นแร่ที่แบบ มันชอบอะ แร่ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ มาลาไคต์แต่ไม่ใช่นะครับผม เจ๋งกว่ามาลาไคต์เยอะนะบอกไว้ก่อนราคานี่คนละเรื่องครับผมอันนี้ค้นพบเจอเฉพาะประเทศพม่านะ Maw sit sit นะครับผม เพื่อนๆบางคนก็จะบอกว่าเป็นหยกเป็กเซงแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่ดูลักษณะก้อนนะก้อนนี้ผมตั้งชื่อว่า มันสภาพผิวเนี่ยมันเหมือนคางคกเนาะเนี่ยมันเหมือนคางคกผมก็เลยตั้งชื่อว่าน้อง Crazy Fox ครับผม นี่อันนี้เขาผ่ามาให้แล้วนะผ่ามาให้แล้วนะนี่หน้าตาประมาณอย่างนี้นะ ผ่ามาแล้วเป็นยังไงนะครับผมสีสันสดใสไหมเอาดูฟ้าบนี่ผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เขาผ่ามามันแตกครับผมนี่ผ่ามามันแตกนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมชิ้นนี้ธรรมดาก็ใช้ได้อยู่ครับผมชิ้นนี้นะ นี่คือหน้าตาของ Maw sit sit นะครับผม ลักษณะจะเป็นเขียวชิ้นนี้สวยกว่าชิ้นนี้สวยนะ คือจะเป็นเขียวสว่างติดดำแล้วก็ติดขาวเนาะนี่ก่อนจะมาเป็นเครื่องประดับทั้งหลายนะครับผมก้อนดิบเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะวันนี้ไม่ส่องกันแล้วนะก็คือว่านี่เอาดูใกล้ๆกันดีกว่าวันนี้ไม่ต้องส่องแล้วนะครับผมเพราะว่าก้อนมันใหญ่นะนี่ ลักษณะเนื้อของเขานะครับผมนี่มันจะเป็นดำด้านๆนะลองสังเกตดูนะดำด้านเห็นไหม เขียวพวกนี้แต่ว่าเวลาที่เราดูนะ ผมแนะนำอย่างนี้คุณต้องมีน้ำเปล่านะครับผม หรือว่าการทรีทเมนต์พวกหยกพวกก้อนทั้งหลายเนี่ยเขาก็อาจจะใช้น้ำมันหรือน้ำแต่วันนี้เราจะแต้มด้วยน้ำมันครับผม น้ำมันอันนี้เขาเรียกว่าน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันมะกอกขาวนะอันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับผม <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าผมแล้วนะนี่คือน้ำมันจำปาทองนะครับผมขอเป็นใสนะไม่เอาสีเหลืองนะครับผมนี่ประมาณอย่างนี้นะ หาซื้อได้ตามร้านขายยานะครับผมอันนี้เป็นแนะนำเลยนะการทรีทเมนต์หยกทำได้ทุกอย่างนะ นี่ใสๆขาวๆนะ10 บาทครับผม นี่ทำอย่างนี้แต้มลงไปครับผม นี่คือสีสันของเขาครับผม เวลาที่เราขัดเงาเราจะออกเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะชมไว้นะครับผม ดมชมไว้นะอันนี้แต้มนิดเดียวนะแต้มนิดเดียวนี่คือสีสันของเขาเวลาที่เราขัดเงาเรียบร้อยแล้วจะเป็นประมาณอย่างนี้นะ นี่ ให้ศึกษาไว้นะครับผมตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วนะแต่ว่า ศึกษาไว้ดีกว่าจะได้เป็น ความรู้ซึ่งกันและกันนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมนี่มีอะไรเราก็เอามาให้ดูให้บอก ผิวเนี่ยผิวนี่เจ๋งมากเหมือนกับคางคกเลยนี่ผมตั้งชื่อว่าน้อง Crazy Fox ครับผม ว้าวสวยมากอันนี้เป็นที่ฮอตฮิตของต่างประเทศมากเลยนะบอกไว้ก่อนชิ้นนี้นะ คนไทยนี่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมแต่ว่าผมบอกว่าฝรั่งนี่แย่งกันหัวแตกนะโอเค อ่ะชิ้นต่อไปครับผมนี่ชิ้นต่อไปนะมันมาอย่างนี้ครับผมชิ้นต่อไปมาอย่างนี้นี่เป็นก้อนนะบางคนก็อาจจะเห็นจากคลิปสั้นแล้วนะนี่ก้อนของเขาอันนี้เป็นการ grinding นะครับผมคือการ อะไรดีเขาเรียกว่าอะไรดีคือขูดผิวออกพอสมควรเลยนะแล้วก็ผ่านะครับผม ดูดีๆนะนี่ประมาณอย่างนี้นะ อ้าวหนึ่งสองสามฟ้าบนี่ประมาณอย่างนี้นะครับผม ชิ้นนี้ก็จะเป็น Maw sit sit เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเขียวเขียวเข้มกับดำชัดๆเลยนะนี่เขียวเข้มกับดำนะครับผม สีไหนแพงกว่ากันสีสว่างแพงกว่าแน่นอนครับผมจำไว้นะนี่ สูตรเดิมครับผมเติมน้ำมันหน่อยนี่เติมมานิดเดียวนะนิดเดียวพอนะ เหมือนกับสาวๆก็ต้องดูแลผิวพรรณนะครับผมทรีทเมนต์ผิวนิดนึงนะบำรุงผิวนะ อันนี้ไม่ใช่การปรับปรุงคุณภาพที่แบบ ไม่ใช่นะอันนี้เป็นการแบบ ทาสีเนี่ยหรือว่าจะดูกับน้ำก็ได้นะครับผมดูว่าสีสันเวลาที่ขัดเงาเราเป็นประมาณไหนนะ นี่คือลายเนื้อของเขานะครับผมอ่ะให้ดูกันไว้นะนี่คือลายเนื้อของ Maw sit sit นะครับผม ดูชัดๆนะครับผม ศึกษาเนื้อไว้นะเนื้อพวกนี้จะตันตึบนะ พวกนี้จะตันตึบไม่โปร่งแสงนะครับผม แต่อาจจะมีโปร่งแสงตรงสีขาวบ้างนะครับอันนี้แสงส่องผ่านไม่ได้นะเขาเรียกว่าพลอยเล่นเนื้อไอ้พลอยเล่นลายเนื้อ เล่นลายเนื้อคืออะไรเล่นลายเนื้อคือการที่พลอยเนี่ยเล่นสี เล่นลวดลายของเนื้อเล่นสีเนาะนะครับผม ส่วนชิ้นนี้นี่ตรงนี้เขา grinding มานะก็คือว่าเขาเซาะนะครับผมอย่างที่บอกนะเซาะก็คือว่า เอาที่แกะสลักอะแล้วก็เซาะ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 อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะครับผมนี่โอ้โหเป็นไง สวยไหมชิ้นนี้ สองชิ้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรครับผมนี่ใครได้ไปนี่สุดยอดนะ ถือว่าหายากพอสมควรครับผมเก็บไว้ดูเก็บไว้ศึกษานะครับผม นี่เป็นแร่ที่หายากนะ ต้องบอกว่า ย้ำอีกคำนะครับผมฝรั่งแย่งกันหัวแตกนะบอกไว้ก่อนนะแค่นี้เลย นี่ลักษณะจะมีสีเขียวสีดำนะครับผมอันนี้เหมาะกับการเอาไปทำเป็นแฟนซีหรือไม่ก็เป็นแกะสลักนะครับผมหรือสะสมเป็นแนวแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมนี่ก็ตั้งโชว์ก็สวยดีนะอ่ะวันนี้ก็เอามาให้ชมแล้วนะครับผมว่าก้อนดิบหน้าตามันเป็นยังไงนะก้อนดิบนะจะได้ดูไว้ว่าอ๋อหน้าตาอย่างนี้จำไว้ Maw sit sit ไม่ใช่หยกนะโอเค นี่อันนี้ผมแต้มน้ำมันออกนิดนึงนะแต้มน้ำมันออกโอเค ครับผมชิ้นนี้น้องเคซี่ฟ็อกครับผมว้าวสวยมากเลยชิ้นนี้ทำเครื่องประดับทำหัวแหวนนี่ หรือว่าทำอะไรพวกนี้จะสวยมากนะชิ้นนี้นะ อันนี้ไม่มีตำหนินิดเดียวนะมีรอยนิดเดียวนะครับผมส่วนสองชิ้นนี้นี่ถือว่า สะอาดมาก สองชิ้นนี้ถือว่าสะอาดมากนะครับผม อ่ะพอสมควรนะวันนี้ทำความรู้จัก Maw sit sit ก้อน Maw sit sit กันนะครับผมนี่คือก้อนอันนี้ grinding ผิวนะก็คือว่าโกนผิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้ายังไม่โกนนะนี่ผิวจะเป็นประมาณอย่างนี้นะ อันนี้โกนผิวแล้วอันนี้ยังไม่ได้โกนนะเข้าใจไหมครับโอเค คนละแบบกับมาลาไคนะใครมีคำถามหรือว่าใครอยากสงสัยเรื่องอะไรนะครับผมเกี่ยวกับ Maw sit sit เนี่ยส่งข้อความมาหาผมได้นะเม้นมาใต้ข้างใต้นี่ก็ได้นะครับผมถ้าตอบได้ผมจะตอบนะครับผม ขอบคุณมากๆนะที่รับชมนะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม